ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะฮะพวกผมเช่นเคยนะครับในเกมของ Roblox แบบที่มีชื่อว่า Mosquito vs Human ก็คือยุงปะทะ มนุษย์นั่นเองนะครับผมก็ถ้าอ่านผิดขออภัยมัน Mosquito หรือ Mosquito นี่แหละ ไม่แน่ใจเห็นว่ามีกิจกรรม Easter Egg ด้วยนะตอนนี้นะครับผมเป็นเกมที่เกี่ยวกับยุง vs คนนะครับก็จะให้เราสวมบทบาท ผู้เล่นเป็นยุงอีกคนนึงอ่ะจะเป็นมนุษย์นะที่จะมีทำภารกิจให้ครบแล้วยุงเนี่ยก็มีหน้าที่ดูดเลือดคนนะให้ครบด้วยก็ไปดูว่า map นี้จะสนุกแค่ไหนจะมันแค่ไหนก็ไปดูกันเลยนะครับผมไปมีน้องๆส่งลิงก์ให้นะว่าให้เล่น map นี้จัดได้เหรอพี่จัดให้ละ
ร้าน DDeed-Shop เป็นร้านขายไก่ตันเบรุ rank G ราคาถูกมากๆ เริ่มต้นเพียง 19 บาท และยังรับ AFK ทุกอย่างในเกม เติม Robux กด game pass เติมไวปลอดภัย 100% เลยนะครับผม และยังมีสินค้าอื่นๆอีกเพียบ ครบจบในร้านเดียว ใครที่สนใจสามารถเข้าลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผม
ตอนนี้เราก็อยู่หน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมนี่รู้สึกว่าเกมของเขาเนี่ยน่าจะเป็นเกมยุงเนาะแล้วก็ตีมี item มากมายอันนี้หุ้ยชุดเท่มากเลยว่ะชุดธีมอวกาศเลยโอ้โหยุงเชี่ยเท่าไหร่ โอ้โห ได้นะจัดได้นะอย่าพึ่ง <laughs> เกมมันดูแบบเด็กน้อยแต่มันเด็กน้อยมากเลยแต่ต้องดูว่ามันสนุกหรือเปล่านะข้างในไปดูกันเดี๋ยวมี spin วงล้อด้วยโอ้ยสุ่มได้ยุงอะไรเนี่ย ยุงลาย chicken <laughs> เดี๋ยว ลายไก่ ลายไก่สุ่มฟรี1ครั้งเนาะ อันนี้เอายุงไก่ไว้ดิ 1% โอ้โหยุงไก่มันยังแจกยากเลยเนี่ย 50% ได้250โอ้ยได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวโอกาสออก 50% ได้200อันนี้โอกาส 18% ได้อ๋อคูณ100ได้100เหรอ ทำไมวะมันต้องสลับกันไม่ใช่เหรอ แล้วมียุงด้วยอันนี้คืออะไรอะ skill ต่างๆนะเพราะว่าพี่ไอไม่เปิดเพลงไม่เปิดเสียงนะมันมีเพลงนะเดี๋ยวลิขสิทธิ์ขึ้นไม่รู้ว่าลิขสิทธิ์เพลงนี้มีลิขสิทธิ์หรือเปล่า อ๋อยุงที่เราต้องการเราซื้อได้ เยี่ยยุงตัวนี้โคตรเท่ เอาตัวนี้เลยซื้อเลยเท่จัด มี skin คนด้วยนะครับผมโอเค ทำดีนะแบบนี้ทำดีนะ ทำดีมาก คอย game pass ก็มีนะมาไปดูกันมันเล่นยังไงเอ่ย เฮ้ย มาแล้วเงาเดี๋ยวเปิดเสียงกันละ ไปคิวแดดได้เหรอโอ้ยเยสโอ้ยโห ต้องกัดไอ้นี่ใช่ไหมดูดเลือด มี skill 1 2 3 skill ทำอะไรได้วะไม่รู้นะ1น่าจะดูดเลือดเหรอ2คืออะไรอ่ะ2ทำให้กระโดดสูงเหรอ เฮ้ยกอดูมันไม่เห็นเต็ม เต็มแล้วไปแล้วจ้าโอ้ยเล่นง่ายเล่นง่ายเอ้ยคนเล่นไม่ค่อยเป็นเนี่ยว่าเขามันหยิบทางดับเพลิงมาทำไมวะเนี่ยแล้วเราก็เอาไว้ข้างบนเหรอ อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรเก็บโอ้เก็บไว้ในนี้โอ้เก็บให้ครบโอ้ ไอ้เหี้ยนี่มากูเป็นยุงเทวดาเป็นปะยุงที่ได้อยู่วันตายเพราะกูตายแล้วไป เงา กับ กับจุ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 บไม่เห็นไม่เห็นดูไปแล้วอิ่มดังท้องตึงโอ้ยโอ้ยมันพ่นได้ไปเร็วไปเร็วพ่นได้กูไปเร็ว นะจ้า ไปใกล้เต็มแล้วอ่ะนิดเดียว เฮ้ยมันก็เล่นง่ายกัดหัวแม่งเลยมันฉี่ไม่ได้เรากัดหัวนะ เล็งหัวนี่หัวไหนวะอยากเรายังมองไม่เห็นอ่ะมันเห็นเราปะแค่นั้นแหละกูยังมองไม่เห็นตัวเองเลย อ๋อแล้วเก็บได้เต็ม3 จุด 4 จุด โอเค เดี๋ยวเลยครบ4 จุดใช่ไหม easy เลยดิ ไปหลอดมันมีหลอดขึ้นนะถ้าใกล้คือโอกาสติดนี่เหรออ๋อถ้าชี้โดนชี้เต็มอยู่ระยะไหนก็ติดอ๋อ อย่างนี้นี่เองไปเร็ว อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยออกได้ด้วย เฮ้ย อุ้ยสวย อุ้ย อ้าว คือชนะแล้วตายเลยแค่นี้ ไอ้พวกกาจอกเขามึงงงธรรมดาพวกยุงลายกูยุงเทวดา เฮ้ยง่ายจัดเฮ้ยเป็นคนตียังวะถ้าเล่นมันว่ะ เฮ้ยต้องเอาเพื่อนมาเล่นว่ะถ้าใครอยากพี่ทำ EP 2เอาพวกตัวเรือนพี่มาเล่นคอมเมนต์ได้เลยนะอันนี้มาลองเชิงดูก่อน เฮ้ยอยากลองพวกอาวุธพวกนี้ว่ะ เฮ้ยเป็นคน เฮ้ยเป็นคนแม่ไม่ได้เป็นยังไงหน้ากูเรียง3ตัวติดเลย <laughs> ไอ้เหี้ย ว้าไอ้พวกยุง มาร์คคิวได้ด้วย Your take 10ทำความสะอาดไหนวะอ๋อมันเป็นภารกิจแล้วกูต้องรอดจากอาการยุงด้วย ไอ้สัตว์โอ้โหเก็บขี้
What? What the fuck?
โอ้สุดยอดเนาะตัวกู เอากูไปเก็บขี้
อาจารย์ตัวเอง
อะไรอะไรตายตายกูไม่ได้ขี้นะฮะ มันใช้ไงวะ คลิกซ้ายไม่ออก ใช้ไงอะ ทุกคนมันใช้ไงวะโอ้โหกว่ามึงจะปาได้ โอ้โหโคตรกากอ่ะ โอ้กากเกินวิ่งเร็ว โอ้โคตรกากเลยอันเนี้ยโคตรกากจริง มันใช้ไงวะคลิกขวาเหรอ ทิ้งได้ไหมกด F ทิ้งไม่ได้ E ทิ้งไม่ได้โอ้โหกากเกิน โอ้ไม่ต้องชี้ก่อนเนาะคลิกซ้ายโอ้ยเก่ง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 ละกูหาขี้ก่อน อยู่ไหนขี้ขี้อยู่โน่น ฮะ you fell down what เอ้ากูตกแค่นี้ไม่ได้ อ้าวยุงอะไรมึงตายนะพวกมึงมามึงตายแล้วกูเล่นเป็นนะจังหวะเนี้ยกูตึงเปี้ยเลยโอ้มันไม่เห็นหน้าหรอยุงกูมากัดกูกี่ตัวแล้วเนี่ย โดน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 มึงโดนไอ้พวกยุงเวน ขี้กูเก็บขี้ไม่ได้ What ก็ไปความตึงร้องแดกข้าวใครกินข้าวอยู่นะ อะไรวะ ทำไมอ่ะมึงบอกทำความสะอาด อ๋อข้างบนคือมึงต้องเรียนลำดับด้วยเหรอ มึงเก็บคือมึงต้องเรียนลำดับ ยอดเกมดีคุณภาพ โอ้กูขึ้นนี่หว่ากูตกแค่นี้ก็ไม่ได้เนาะคือมันไม่ได้สูงอะไรเลยเว้ยตรงเนี้ย มัวขาหย่อนลงมาก็ถึงละเอาจริงโอ้ ท่อว่ะ ยุงไหนหมดวะ ฮะตอนกูเล่นนะยุงเป็นลาดหรือไปเกาะตัวกูวะ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วกูถามหามึงมาเลยนะพวกนี้เนี่ย ไหนไหนกูเก็บเขี้ยวนะ ไอพวกแมงวันแมงวีมึงตอมกูทำไมไปมึงเป็นแมงวันหรือเปล่าตอมขี้ช่วยกูนี่ เนี่ยแดกเข้าไป มามึงมา มาดิ น่ากลัวจ้ากลัวจ้านายไม่กล้าวัดอ่ะนายกลัว นายไม่กล้าวัดกับเราเลยอ่ะอะไรครับเห็นเนาะเห็นเนาะมันอยู่ไหนวะพวกแมงวันแมงวีนะฮะแมงวันแมงวีกูอยู่ไหนวะพวกแมงวันตอมขี้วะ ทำไมมึงไม่ทำให้มันสุด อะไร อะไรอะไร ฮะอะไรน้องน้องอย่าบินใส่ใคร กูเล็งดีละมึงอยู่ไหนมึงมา มึงอยู่ไหน ตามจริงเราโดนกัดไปบ้างเหรอวะ เราโดนกัดไปบ้างเหรอวะ ไม่รู้นะ ไปเร็วไปเร็ว ขี้นู่นหาขี้ก่อนไอ้เชี่ยกูเป็นแมงวันมากกว่ามันนะเนี่ยตอนเนี้ย โอ้มันกัดเราด้วยเหรอ ตายตายตายซะ อ๋อรอ อะไรกูทุ่มสองรอบเลย รออะไรอะไรนี่มี มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ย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 เป็นคนเล่นโคตรมัน เพิ่งมากูอย่างชอบอ๋อ ไอ้นี่อยากมีส่วนร่วมมะอยู่เฉยไม่เอาอยากมีส่วนร่วมนะ ไอ้ตัวสองตัวไม่มาเนาะ ไปไหนต่อวะเนี่ย อะไรมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมึงมาอีกแล้วนะ อยู่ไหนวะ โอ้ตกแค่นี้ก็เจ็บโอ้กูท้อได้เกม คือมึงทำมาทำไมแค่นี้ มาดิมาดิ กูเสียนะบอกเลยสายตากูเฉียบคมยิ่งกว่าเหยี่ยว เห็นนะ นี่ตรงไหนวะทำความสะอาดเนี่ย โอ้โหก้อนมาเริ่มเลยกูถามจริงกูอยู่ห้องมนุษย์ยักษ์เหรอกูเป็นไอตัวอะไรนะไออะไรนะในสโนไวท์บอกว่าวะไม่ใช่ไอตัวอะไรนะที่มันซ่อมรองเท้าอ่ะ มันเรียกว่าตัวอะไรวะ เอาหลัง เข้าหลังอ๋อหลังชอบเอาขนมน้าเหรอมึงขนมน้าใครหรอขนมน้าหรอ เดี๋ยวมึงเจอกูซีเหล่งนะ อันสุดท้าย อยู่ไหนวะโอ้ข้าง ในส้วม ลงไปจิบเอื้อ อย่าตกโอ้รอด มึงอยู่ไหนกันวะไปเร็ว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 จบกูจะชนะแล้ว มาข้างหลังกูเห็นกูมีตาทิพย์ตายาทิพย์นะแน่ กูไล่ กูเป็นคนไล่ไงไม่ยอมคนไง นะกูไล่เลยกูต้องลงไปยังไงวะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย ต้องโดดลงจม ไอ้นี่เนียนไอ้นี่มันเนียนไอ้ยังไม่โดนกูโดนกัดโดนยุกัดได้ออกเลยวะเอ้ยช่างมันแล้วกัน น้อย กูไม่เติมด้วยกูโยนด้วยกูเอาตายอ่ะ ครบฮ่าฮ่า easy ชนะอ้าฮ่ากูเต้นเลย ไอ้โง่ไอ้ว่าโง่ easy จัด ง่ายว่ะ เฮ้ยเกมนี้ง่ายแต่พี่เอาเพื่อนพี่มาเล่นไอ้พวกเลื้อนๆนั่นน่ะน่าจะมัน บอกเลยมันอ่ะเอาพวกมันเลื้อนๆอ่ะตัว 3-4 ตัวเลื้อนๆมาเล่นอ่ะมันจัด ก็ขอจบคลิปนี้แล้วกันนะอันนี้มารีวิว map คร่าวๆเลยเนาะเห็นมีคนอยากให้พี่รีวิวทักมานะถ้าว่าให้พี่รีวิวลองเล่นดูพี่ว่าเป็นเกมเด็กน้อยที่มันนะถ้าเล่นกับเพื่อนน้ำมันนะเฮ้ย ลองคิดดูนะมันด่ากันแล้วแบบ ด่ากันช่ำอ่ะ บอกเลยอ่ะถ้าใครได้เป็นเพื่อนใครพี่เอามาเยอะๆเลย แต่มี EP 2 แน่นอนนะสำหรับคลิปนี้ก็ใครอยากเล่นแบบนี้พี่ทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะครับผมถ้าใครอยากให้พี่เล่นแบบอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะใครชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะเพื่อใจผมทำคลิปต่อไปนะครับผมอันนี้ก็รีวิวแบบคร่าวๆให้ก่อนแล้วกันนะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายกดไลค์นะเพื่อกำลังใจนะฮะ